อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้หยุดไหมคะ ขายของไหม
ขายอยู่ครับ
อ๋อขายอยู่
ฝนตก
อืม
ฝนตก
ฝนตกที่บ้านนนทิยาตกทั้งคืนเลยเมื่อคืน
เหมือนกันแต่ตกไม่เยอะแต่เมื่อวาน ตอนบ่ายตกเยอะมาก
อืมเหมือนกันเลย เห็นอาจารย์โทรมาวันนี้จะมีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ๊ะสองตัวที่ให้ไปไม่เห็นมีลงยังไงนะ
ลงแล้วค่ะ ลงช่องนนทิยา59
อ้าวแล้ว
ลงตั้งแต่วันนั้นนะ
ผมหาไม่เจอ
ลงช่องนนทิยา59เพราะคลิปมันเยอะต้องแบ่งลง
อ๋อ
มันมีสองช่องนะ ช่องนนทิยาพารวยนี่อีกช่องหนึ่งแล้วก็ช่องนนทิยา59อีกช่องหนึ่ง
ผมหาไม่เจอ
ลงแล้วค่ะ ลงไปแล้ว
อ๋อ ปกติก็จะดูแต่ ช่องนี้นะมั้งช่องประจำที่ เคยดู
อืมลงไปแล้วค่ะ
วันที่แล้วมีคนโชคดีไหมนะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี
ให้ล่างขึ้นบน
ค่ะ ให้ล่างขึ้นบน
แต่งวดนี้บนล่างนะงวดนี้ให้บนล่างเลยงั้น
บนล่างคือตัวเดียวกันใช่ไหมคะ
ครับตัวเดียวกัน รอบนี้ก็จะเป็น3ตัว2สูตรนะแยกด้วยสูตร1สูตร2
สูตรหนึ่ง สูตรสอง ค่ะ นนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับก็3 5 6
3 5 6
3 5 7
3 5 7
3 7 6
3 7 6
3 7 8
3 7 8
6 5 7
6 5 7
อันนี้สูตรหนึ่งมีอยู่5หาง
ค่ะ เน้นชุดไหนคะอาจารย์
เน้นจะเป็น 376
376เป็นชุดเน้น
356
356
ครับ2แห่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสูตรสอง
ค่ะสูตร2ค่ะ
ที่เข้างวดที่แล้ว
ค่ะ
302
302ค่ะ
312
312ค่ะ
322
322ค่ะ
392
392ค่ะ
102พิเศษ
102
5หาง
เน้นชุดไหนคะอาจารย์สูตร2
302
เน้น302
กับ312
312หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับหมดเลยครับ
สำหรับเลข2ตัวนี้สามารถตัดซื้อบนล่างได้ใช่ไหมคะ
ครับต้องซื้อบนล่างเพราะงวดที่แล้วให้ล่างขึ้นบน อ๋อเดี๋ยวจะฝากอีกเบอร์นึง702
702
ครับตัวเน้นอีกตัวนึงตัวเน้น ต้องซื้อล่างบนไม่งั้น FC เขาเราให้ล่างไปอย่างเดียวเขาก็ซื้ออย่างเดียวเขาจะไม่เผื่อขึ้นบนเนาะ
ค่ะ
แต่งวดที่แล้วผมก็ได้หน่อยนึง
สรุปว่างวดนี้แนวทางของอาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 สูตรที่ 1 356 357 376 378 657 สูตรที่ 1 เน้น 356 กับ 376 ตรงกันไหมคะอาจารย์
ตรงครับ
สำหรับสูตรที่ 2 นี้ 302 312 322 392 102 แล้วก็ 702 เน้นที่ 302 312 702 เลข 2 ตัวนี้สามารถตัดซื้อบนล่างด้วย
ครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ ที่ให้แนวทางงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 นะคะ เพิ่นก็ให้มา2สูตรนะคะ กันพลาดนะคะ เพิ่นให้ซื้อบนล่างนะคะ เลข2ตัวนี้สามารถไปกลับบนล่างได้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ให้ล่างออกบนให้บนออกล่างเพิ่นก็เลยให้ไปบนล่างเลยนะคะ กันพลาดนะคะนนทิยาจะอธิบายตัวเลขอีกรอบแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกงวดวันที่ 16 ตุลา 2566 คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะ สูตรที่ 1 เพิ่นให้356 357 376 378 657 นะคะ เน้นที่ 356 กับ 376 นะคะ สูตร 1 นะคะ สูตรที่ 2 นี่ 302 312 322 แล้วก็ 392 102 702 นะคะ เน้นที่ 302 312 กับ 303 702 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เลข 2 ตัว ตัดนะคะ ตัดไปบนล่างนะคะ กลับด้วยนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะ รู้สึกว่าสังเกตดีๆนะคะ รู้สึกว่าอาจารย์เพิ่นจะเน้น 3 หลักร้อยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะ ทั้งสูตร 1 สูตร 2 รู้สึกว่าจะเอาเลข 3 เป็นหลักร้อยนะคะ สังเกตดีๆนะคะนนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางของอาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายนะคะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ